กระโดดไม่ได้วะกระโดดไม่ได้วะฮะ
โอเคครับก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยกับเจ้า
อันนี้กระโดดไม่ได้วะ
KRAINIA นะครับก็ วันนี้รู้สึกว่าเบอร์สามดีดยังไงไม่รู้อะ
อ่า พวกคุณอ่ะอยากตายพวก
บ่นไม่หยุดพูดอะไรก็ไม่รู้คนเดียว
เอาไม่ตาย เปิดมาเออนี่
ก็เกมนี้ก็เหมือนเดิมครับ
มาวะ
ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ
มามันอยากตายว่ะตีมันตายว่ะ เอามาจ้า
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันอยากตายเว้ยตีมันอยากตายเว้ยเอามันดิ
โอ้ไม่น่าห้าวเลยป่ะทุกคน
เฮ้ยตอนนี้
เฮ้ยจะหมดตีไม่ได้นะเพื่อนโอ้
เราชุบกันมาชุบกันมาชุบกัน
เฮ้ยผมว่าหมดก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าเบอร์สี่ถอยออกไปไกลเลย
ชุบกันแล้ว
ไม่เป็นไรเพื่อนตายก็ไม่เป็นไรเพื่อนตายเลย
ชุบแล้วชุบแล้ว แล้วชุบแล้ว
เออตายเลยน้องตายเลย
ว้าว
เป็นภาระเบอร์สี่
ว้าวอ่า
โหเหลือเพื่อนผมคนเดียว ลันทดจัดเฮีย
มันลงไปก่อนอ่ะ อ๋อ สายหาว่าเป็นจะมา
โอ้เพื่อนเอ้ยเพื่อนไปชุบวงเลยเพื่อนโอเคครับทุกคน
ดาวหนึ่งครับ
ตัดไปตอนที่ผมโดดลงมาเลยนะครับเพื่อมันเป็นการเสียเวลานะครับ
คลิปนี้ก็ฝาก ครับผม
ก็มาดีครับเฮ้ยเจอตัวเพื่อนอยู่ข้างหน้าผม
ได้เวลาสุ่ม สุ่มสองเดือนสิบ
เฮ้ย
ออกมา
โอ้ห้าวจังวะน้องเอ้ย
อ้าวคิดว่าอะไรมาขับเลย
มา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 นี่มานี่น้อง
โอ้โห
มายิงกับพี่นี่มา
หน้าตาพวกมัน
กับตัวลงใหม่นี่โอ้โหโคตรโหดเลยว่ะ
ปุ๊บ
ไอพวกนี้แม่งตัวลงใหม่นี่วิ่งใส่โอ้โห ไอตัวที่มีของครบนี่ไม่ไม่วิ่งใส่นะ
เฮ้ย ด้านบนไม่มีตัวด้านบนไม่มีตัว
วิ่งหนีเฉยว่าตาฮี
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
ผมดักนะครับรอรอรอนะครับรอมันนิ่งครับผมจะยิงหัวมันครับนิ่งดีน้องนิ่งดี
ไม่มีตัวไม่มีตัว อ้าว มาจากไหนเนี่ย
นิ่งดีน้องโอ้โหน้องนิ่งดี
อ้าว ล่วงกลางอากาศเนี่ย
ยังไงนิ่งแล้ว
โอ้โห
นิ่งดิ
มันเอากลางอากาศเลยว่ะ
โอ้ย เสียจังหวะว่ะ
มันมาจากไหน
ไอ้ขา
มันโหดสลิงไปแล้ว
ผมว่าจับขาดีกว่าวะ จับขาเล็งหัวโหดสุดนะผมว่า
โน่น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 สลิงไปแล้วโน่นโน่นโน่น
โดนหัวโอ้โหอะไรวะ ไม่โดนได้ไงอ่ะนิ่งน้องนิ่งไว้น้อง
มันโหดสลิงมาแล้วมันก็เจอ
น้องนิ่งไว้น้อง
แล้วมันก็ยิงกลาง
นิ่งไว้น้อง เฮ้ยนิ่งนิ่งดิเฮ้ยเออ
แต่เราก็ขี้เกียจเล่นมากเลยนะตอนนี้อ่ะเราอยากจะไปเตะบอลแล้วอ่ะ
เอ้า นิ่งนิ่งดิเฮ้ย
เอาเป็นว่า
เฮ้ยนิ่งนิ่งดิ
อ๋อจะเตะบอลหรือเปล่าเตะบอลไม่จอน
เอาดาวได้ไงอ่ะ สวยได้มาคิวหนึ่งครับทุกคน
ไปเข้า ยู เอส บี หนึ่งนะครับเราจะไป
มันกำลังนัวเนียกันอยู่ครับทุกคน
ฟรีไฟเกมอ่อนแอ
ไปตรงนั้น
เราเปลี่ยนไปเล่นเฟซดีกว่า
โอ้ไม่โดน โอ้ไม่โดน
อะไรอ่ะไม่โดนเลยอ่ะ
โอ้
อะไรอ่ะสามเม็ดไม่โดนสักเม็ด
มันปืนอะไรวะ
มันจริงอะไรของคุณวะ
มันใช่คาไหมเนี่ย
คมหน่อยดิคมหน่อยดิ
ช่วยด้วย ของอยู่นี่
คาคาคาดมดุย
เออยิงให้มันคมๆเหมือนฮาด้านหน่อย
คาดมดุยครับทุกคน
นี่ครับมาครับเราจะเข้ามาไอดี
พี่
โรบิโตคาร์ลอสนะครับเออ
สับสไนดีกูว่าผมว่า
ว่า
สับสไนโหดสุดนะผมว่า
จะ แจก
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าวะ
โอเคนะครับ เออช้าเกิน นะได้ได้ ได้ทองมาห้าสิบโอเค ว่า ดวงดีดวงดี
ผมว่าถอยดีกว่าปะ ถอยไปหาดึงเพื่อนดีกว่าวะ
เอามาที่แบบนี้เราก็ชุบหน่อยนะครับทุกคน
ช่วยด้วย
เพื่อนผม
ทุกคนเล่นก่อนเลยนะครับผมจะเตะบอล
เหมือนหลันนะเพื่อนผม
ชุบชีวิตอยู่
<laughs> เหมือนเหมือนเหมือนเติมมาเพื่อนผมพูดไม่หยุด
สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ขอบคุณครับ
ผมได้ยินเสียงเสียงมันโดดร่มแล้วผมขี้เกียจเล่นไปเลยวะฟรีไฟเนี่ยแม่ง
ขอโทษ
เมืองนี้มีตัวหรือเปล่า
เกียจจับ เออ
เดี๋ยวขอแนบเปิดแมปก่อนนะ
วายเอ้ยขี้เกียจเล่นมัน
ไม่มีนะ คนหายไปไหนหมดจ้า มานี่มา
แม่งมันเบื่อมาแล้วเนี่ยแม่ง
กำลังยึด airdrop สแกนแสง
คนมานี่มา
น่าเบื่อแกนะครับอีไฟอ่ะ
อยากโดนลุมว่ะทุกคนเฮ้ยช่องใหม่ ขอจับช่องใหม่แล้วกัน
อยากได้เงินซื้อไอเทม
มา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 โถมมาโถมแล้ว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  ถ้าคนแกจะมาโถมก็เข้ามา
ขอบคุณนะ
เฮ้ยเพื่อนผมโดนจากไหนวะ
ห้าเจ็ดแปดเก้าตัว
น่าจะจากข้างบนมั้ง
ผมไม้หมด
ใช่ด้วย นี่นี่ โอ้ยโดนไปร้อยหนึ่งครับทุกคน มันขึ้นไปทำอะไรวะขึ้นไปซ่อมหลังคาเหรอวะ
อ่าไม่กล้าครับ
ได้เดี๋ยวพี่จัดให้น้อง
แบบนี้ก็ฟาร์มของ
ขอของหน่อย
จับ ก็ฟาร์มของจ้าครับน้อง
ไปที่คลังแสง
ไหนอยู่ไหนมานี่ดิ
จบเกมนี้ข้าไม่เล่นแล้วนะครับทุกคน
ไหน นั่งทำอะไร
เก็บบอลแล้ว
นั่งซ่อมหลังคาอยู่เหรอนี่ไง
เราจะเก็บบอลแล้ว เพราะว่า Free Fire มันเกมกากครับ
Double kill.
เกมกระจอก เราจะไม่เล่นแล้ว เราหมดไฟกับเกมนี้แล้ว
นั่งซ่อมหลังคาอยู่นะน้อง เฮ้ย เล่นสไนด์ด้วยว่ะ ว่าอยู่ทำไมขึ้นไปซ่อมหลังคา มีสไนด์นี่เอง
ฉันกำลังถูกล่า
ไปเล็งหัวใครว่าสไนด์เนี่ย
ฉันกำลังถูกล่าอยู่ตอนนี้
ไม่ได้เล็งน้อง โดนพี่ใส่สองเม็ดหาย
ขอของหน่อย
มันมีแต่ตัวซีเคทอะ
อ้าว ไอตัวห้าวนี่นา ไอตี้ห้าวนี่นา เปิดล่าเหรอ อืม ทำอะไร ทำอะไร เปิดล่าเหรอ หืม ผมวิ่งใส่นะ ล่าผม ผมล่าคืนนะครับ ไม่โกงนะครับ ทำอะไร ทำอะไร
ช่วยด้วย
ทำอะไร ทำอะไร โอ้โหเดี๋ยวเพื่อนผมเกิดหมด
Triple kill.
แม่งกำลังนั่งซุปกัน อะไรอะ เปิดล่าจะตายเอง โอ้
ขอบคุณนะ skill cooldown อยู่
คุณเป็นใครมาจากไหนผมไม่สนใจ เยอะเยอะเยอะเป็นตี้เป็นตี้ มันลายมันชัดเจนดาดาดา เอาไว้แก้ฮอปมี
Quadra kill.
แล้วมันอยู่ไหนกัน แล้วมันอยู่ไหนกัน ในเมื่อมันกระโดดออกจากหน้าต่างไม่ได้นะกูก็ไม่ได้กระโดดนะ กูก็วิ่งอ้อมเลยเนี่ย เกม Free Fire นะฮะนี่คือเกม Free Fire นะฮะโดดออกจากหน้าต่างไม่ได้นะฮะเกม Free Fire นะฮะ
ช่วยด้วย ขอบคุณนะ
นี่คือเกม Free Fire นะฮะ
ช่วยด้วย
ถ้าแกเข้ามาแกตาย ตัวตายหมองแน่นอนไอเนี่ย
Dominating.
เป็นไงครับน้อง เป็นไงครับน้องพี่คือตัวที่เขียนนะน้อง น้องพี่จะตายหมองน้อง พี่คือตัวซีเขียนน้อง โอ้ เฉย
Unstoppable.
ตายเลยบ๊อบบี้นี่โง่ อ้าวตายหมอง เสียชีวิตครับตายโง่จังเลย ตายหมอง ตัวซีเขียนหรอก ดันดุเลยดันดุเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว เอามันคือซีเขียด เอาเป็นว่าเราจะสุ่มนะครับครั้งที่หนึ่งกาก้าจงมา โอ้ my god ถ้าแบบขาวโบ๊แบบนี้น่าจะไม่ได้นะขาวโบ๊เลย จอครั้งที่สอง บิกเคเลอร์ โอ้โหไอ้เหี้ย แล้วก็ ยาย่าตุเล่ ไม่ได้อะครับทุกคน เอาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับยายาตุลา มา จงมา ไม่มาว่ะ โอ้โห อย่างนี้กูเปลี่ยนไอดีเลย
เฮ้ยมีตัวชิดผม
ไม่
น่าจะหลังกำแพงนะ น่าจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยใส่ด้วยตัวนี้แม่งชอบลอย
ไหวไหวไหว อะไรอ่ะ ทำอะไร
Team Wipeout.
มันจะตายนั่นน่ะ จะตายเพราะตัวซีเข็ดนั่นน่ะ ซีหนึ่ง ซีหนึ่งไหวซิล งั้นเราก็ต้องไหวสิวะเราคือตัวซีเข็ดนะเว้ย มาครับ มาดูกันว่าเขาจะไหวหรือเปล่านะครับ เขายิงไปไม่โดนนะครับ เม็ดที่สองเม็ดที่สามยังไม่โดนครับ เม็ดที่สี่โดนไปเม็ดหนึ่งครับ โดนหลังด้วย ห้าที่หกยังไม่ดาวครับ โดนสวนมาครับดาวครับ แล้วก็นี่วิ่งมา สู้กันนะครับสู้กันครับยังไงครับดาวไป แล้วเขาก็ไม่ดาวครับเอาโหแล้วเขาก็ได้จัดการมันไปนะครับ
Killing spree.
แม่สาวน้อยสองคนเนี่ยก็ได้ล่วงก็คือกับรากมะม่วงเลยนะครับทุกคนแล้วก็แต่ตัวเดียวตัวสุดท้ายวันนอนวันนะครับ
ขอโทษ
เออเรามาดูกันว่าเขาจะไหวหรือเปล่านะครับ ตัว secret
โชคดีนะ
เขาเจอกับตัว secret นะครับ ตัวแรครับ ไอ้วอลสีทองนะครับ โอ้โห แล้วเขาก็คว้าระเบิดมา แล้วเขาก็คว้างมันไปตรงนั้นโป้ง
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
แล้วมันก็ดันดุมาหา แล้วเราจะทำยังไงแล้วมันแรงมาแล้ว โอ้ยมันแรงมาแล้ว
Team Wipeout.
โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้แชมป์เฉยไม่รู้ได้แชมป์ได้ไงนะครับ คือฟุกจัดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ ใช่กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ